สองสามไปยัง
อ่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวร้องเพลงด้วยนะ
สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกท่านพบกับออยออนไลน์นะคะ ตอนนี้อุ้ยออนไลน์ถูกเทคโอเวอร์ไปแล้วค่ะ เจ๊งค่ะไม่มีคนดู
ออยเตรียมตัวออย
ไม่หายสัตว์ ตอนนี้พี่อาร์ออกอัลบั้มใหม่
ทุกคน เดี๋ยว
ตอนนี้พี่อาร์ฝึกร้องร้องเพลงอยู่นะคะเอาฟังฟังพี่ร้องเพลงมา อันนี้
อุ้ยไม่ได้พูด กูอยากพูดมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะขอขอใกล้ชิด
ใกล้จัดขอใกล้ชิดขอใกล้ชิด
ข่าวข่าว
ก็เลยต้องโทรมาหา ฟัง
มึงอะอย่านี่เหรอไม่เรา
มาสบตา ฟังให้เธอยังคำเอาน้องผิดไอ้เหี้ยเสียไปร้องผิดเลย
เอาเลยที่กากาวว
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าจะคิดถึงใคร เดี๋ยว ลองไม่ได้ไอ้เหี้ย
ก็ไปหาเขาเลยดีกว่าไหม
โอ้ยมึงโดนเจ๊งแล้วอย่า อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน
เขาเข้ามาเลย
ออยเร็ว
โอ้ย
ไป
ยังไม่ no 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่จะโทร ผิดเบอร์
เด็กจบมา
เรียกใครอ่ะ
โอ้ยมันจบแล้ว
ทุกคน อุ้ยออนไลน์ต้องจบลงแล้ว เพราะว่าโดนเทคโอเวอร์จากออยออนไลน์
ตอนนี้พี่กำลัง
มาแล้ว
ตอนนี้พี่กำลังรับหาคน featuring ด้วยนะคะเพลง
ถ่ายถ่ายแฟนออยแฟนออยมาแล้ว
สนใจอุ้ยไหมคะ
เพลงนี้
ไปแล้ว
ไม่ไม่เอามึงแต่
ทุกคนคือแบบเชียร์ละถูกเทคโอเวอร์ไม่มีงานทำขอเป็นพิธีกรในรายการออยออนไลน์ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ นี่คือแฟนพี่ออยค่ะ แฟนพี่ออย แฟนพี่ออยแฟนพี่ออย โจ
โจ๊กบอกมือ bye bye ก่อนแล้ว
ต้องเทกับมัน
ทักทายโจ
ลืมมันมันมัน
มีงอนด้วย ตอนนี้งอนอยู่ค่ะ เมื่อคืนไม่ได้ดังใจ
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันชอบมึง
เขินโดนเอง แฟนแฟนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่กิ๊ก
กิ๊ก
ปิดยังทุกคนเดี๋ยวต้องขอ
ยัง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 ตอนนี้ท่อนฮุกอะ
กำลังนอนโนโนโน
อย่ายุ่งได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
คลิปกูไอ้คลิปมึงสัตว์
พี่ออยออกสื่อ
เอ๊ะท่อนฮุกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
พี่ออยไม่เคลียร์พี่ออยเงียบเงียบ
เงียบ
เงียบเงียบ
เงียบ อย่าเอาความเหงามาร้องที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าจะคิดถึงใคร
ไม่ดังไม่ดัง
หาเขาได้ดีก็ไม่ เย้
โอ้ยจะนอนแล้ว ดูฝัน
No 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 no
เร็วเร็ว
จะจบแล้ว
ไม่ได้แค่จะโทรเยอะ No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทรผิดบ้าง
ทุกคน ต่อไปอ่ะจะไม่มีอุ้ยออนไลน์อีกแล้วนะ
bye bye ก่อนดี
บ๊ายบายออย
bye bye ก่อนดี bye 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 bye
ออ ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะออนออนไลน์สวัสดีค่ะ
แล้วอุ้ยออนไลน์อ่ะ